ไปท่องไว้ก็เอา
เขางามคักพี่ดอก
หน้าเขา
เต้
เออ
เดี๋ยวมาเจิมจากมือเขา
เดี๋ยว
<laughs> มังไว้แล้ว
ถามว่าตามเขาอยู่เมื่อเขาตัดหญ้าเขาเกี่ยวมันมา
นี่แล้วยืนอยู่นี่
นั่นละ
ยืนอยู่ป้าไว้นี่
เออ
แล้วถามเขา
หมานบ่ได้บ่ว่าซั่นว่า เอาหมานเขามาตัดหญ้า
<laughs> หิว
ถามแบบนี้มันถามไม่ได้ใช่ไหม
แมนหิวก็วิ่งไฟสว่าง
นั่นละ บ่เหลือจะพระเจ้า
แมน ตอนนี้กำลังกลับครับพี่น้อง ตัวสีกับหัวตะได้อัพคลิปพี่น้องนะครับ
ปลาบ่ได้ลงหรอก
เพิ่งมีกิจกรรม แม่นครับ
ปลาก็บ่ได้ได้ยุ่มเลยหน่อย
มันได้หน่อยก็เลยปล่อยครับพี่น้อง
ไป
กับถือว่าเสียเที่ยวว่าเขาก็ได้ใส่บัวกับอีปูอยู่นะ
โอ้
พี่น้องใส่บัวเขาก็ได้ นี่ก็จะเป็น อีปูนะครับ เขาก็จะไปแกงใส่ ปลาทู
เขาเจ้ามาตัดหญ้า เขาตัดเขา
ตัดเข่าไปให้ไกล
นี่ก็ น่าอยู่บ่
แม่นอยู่ดอก เฮ้ยเพิ่นปลูกหญ้าให้งัวพี่น้อง คักแต่ว่า อันนี้ก็เขาสูงเขางามเด้แต่ว่าหญ้าโน้หลาย หญ้าโน้
เขาไม่ไหล
โอ้ทางจราจรติดขัด
บ้านเขาเจ้าอ่ะ หน้าไป
ผู้ใดล่ะ
หน้าใช่บ้านก็บอก
เด้
เขาเจ้าเฮ็ด เศรษฐกิจพอเพียง
อืม
กัน พอเพียงพอเพียงพอ
เอาเปียงว่าบ่พอกิน
ไม่อยากได้เยอะเลย
<laughs>
เจ้าปลูกไป
อืม
กินกุ้งไปกุ้งหวานกุ้งหยังนี่ล่ะ
โอ้ ไผ่ซุมีไผ่กินนอติ
เออไปขายนอขายแหง ไม่ได้ฟังแต่ไกลความนี่
เด้
เออ
โอ้ยมันน้อยโพดของใส่ไก่เฮ็ดของใส่หมูนะ
แต่ว่าโอ้ย
<laughs>
แต่ว่าเขาเจ้าเห็นอะไรนั่นแม่เขาเจ้า
ปล่อยปลา
บ่ปล่อยบ่ปล่อยหรอก
ว่าความซุมื้อนี้เขาว่าเลี้ยงปลาแล้วมันดีเด้ของใส่ไก่
เขาเจ้าบ้านอันหยาใจนี่ว่ากี่วะ
แม่นอยู่ บ่ตัดก็ต้องเอาไฟเผาจากหน่อยเด้นี่เพราะให้มันแปลนเนาะ
เออดูแลมันจะน้อย
อันนี้มันหกก็เลยแบบ
มันมาหันนี่หน้าให้เฮาจัดหรอกเขาพูดจางกันนาย่าง
แม่น เออเป็นตาเบิ่ง
มันเป็นแต่ย่างอะนะ
แม่น
มันก็เสียตั้งแต่ต้นไม้เฮาปลูกไว้งามๆมันก็ดี หญ้าดูหญ้าเนี่ย
แม่น
หญ้ากุ้ง เกษตรกรรมทางนี้ส่วนมากเขาจะกับปลูกอ้อย
อืม
ปลูกอ้อยปลูกบักแตงโม
ทางบ้านข่อยก็คือกันออกก็จะมี
บักแตงโมนี่
จังย้ายข่อยกับบักทั่ว ข้าวโพดแล้วปลูกอะไรเด้ ปลูกแต่เพราะผู้เฒ่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอย่างแหม ปลูกข้าวโพดปลูกบักทั่วปลูกอ้อยเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปเรียนบ้านข่อย ไปแล้วพาไปเรียนไปนั่งเรียนอยู่เชียน
เอาไม่เคยอยู่แบบบ้าน
มีเชียนอยู่สองเชียน
เครื่องอย่าง
พัทยาสองกับหาดสวรรค์
โอ้
อันนี้เขายี่เตี้ยตินี่
เขา
เนาะแม่นบ่
งาน
ตะกี้
ไม่ยากยังไง
โอ้
ก็หูเขาปลูกจะเขาวัน เขารู้สึกเขาเตี้ยแล้ว
อืม
เขาก็เตี้ยเขาก็
อืมอืม โอ้เห็นงัวเห็นเถียงกินฮอดบ้าน
เขานี่ไม่อยากได้หรอก มันห้องลอย
เออแล้วมันเกี่ยวยากความ
มันการเขาที่ต้องง่าย
ว่าเคยปลูกแล้ว
มันเกี่ยวร่างเสียเขาก็เหมือน
แม่นเฮียว่าก็มีเด้อซุ้มเขาซุ้มมันนี่
นั่นแหละ ไม่ได้ว่าเขาเอามาเปลี่ยนได้ก็เขาเกี่ยวอีกกัน
ตะกี้โอ้ยปลูกเชื่อเดียวเท่าไหร่คอยคือกัน
เอามาไม่ได้มาไม่ได้หลายไม่ได้หลายอยู่
เออแม่นอยู่ บัดนี้เขาอีเตี้ยจังซี่เนาะปลูกใส่ดินทรายยามลมพัดจังซี่ ล่ม เกี่ยวยากตะกี้ผมไปเกี่ยวตะกี้กับหมู่ ห่วยเกี่ยวแปรอาทิตย์วะ เกี่ยวแปรอาทิตย์ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว ได้เงิน 3,000 4,000 บาทนี่แหละ10กว่าสอบ17 18สอบเกี่ยวมือเด้ ตะกี้มันหมู่กัน
เราเมื่อโอ้ยบ่เดียว
แม่นปวดเอว
เขาเจ้า
เขาอีเตี้ยเนี่ยได้คุกเขาเกี่ยวหมดแล้ว
โก้งหัว
เออ
เขาง่ายเขากลาง
เออเอาเออเขาคว้าคว้าติ
เขากลาง เขากลางเขาง่าย
อืม เป็นเฮียนเป็นบ้านคนหมดแล้วพี่น้องอยู่รอนี่นะครับ
ต่อมาอยู่น้ำตรงน้ำตาไหล
อืม โอ้ยสวรรค์หญ้าเพิ่นปลูกหญ้าให้งัว
ก็ปลูกงานว่า
กินฮอดบ้านเลย
แต่ละเลยแต่ละให้นั่นปลูกงานไปเลย
เด้ ว่าบางปีนั้นเฮามาเนี่ยเป็นไร่นาเนาะ มองได้พ่อกบเนาะตะกี้เนาะ พ่อกบตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยตะกี้ตอนมา อยู่ข้างทาง
ใช่เหรอ
นี่อยู่ฟังคุณไหม นี่
เออ
เออที่จื้อได้บ่
แต่
เอ้ยได้เกี่ยวมือ เกี่ยวเขา
ยังก็งามคนนี้
ด้วยมือ
ยังแล้ว
กล้องอาจจะสั่นแน่เด้อพี่น้อง
เขากำลังแก่
แม่นครับโอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เขางามครับ
เขาพอจะให้
เออแม่นพ่อกบ
หน้าพี่น้อง
อืม
นี่ทางโค้ง ไอ้เขาเกี่ยวกันว่า
โอ้ ตอนนี้กำลังที่เข้าบ้านพี่น้อง
ที่มันเป็นทางโค้งเลย
เจ้
ต้นไม้น้ำทางมันเป็นกี่ เป็นกี่ต้นนี่ไง
โอ้
กี่ได้ตุ้ยเป็นนั่นเป็น ทางโค้ง เอาไว้ครับเป็นยังไง
อืม
แล้วไปเครื่องทำนี่
เจ้า
ต้นไม้มันผมกันนะ
มาจากอยู่ เป็นไม้ไผ่เป็นกอไผ่ ตะกี้คือการทางนาผม มันสิมีอันเขาเอิ้นนั่นทางสมัยเก่าเนาะ ทางเขียนทางขีน ขี้ดินใส่ขี้หีมองไหม
ทางเกียนทาง ดินได้ตุ้ยผมบอกว่า
แม่น แล้วมันสิมีเป็นกอไผ่หยังโอก ว่าซุมนี้เขาเจ้าทางเป็นให้มันให้หยังเบิดแล้วซุมขี้ดินทรายอันนั้น
เจ้าทางเราไปยังไง
แม่น แม่น นี่พี่น้องโอ้ย นี่แหละหมู่บ้าน
บ้านเขาไงเป็นไรดอก
บ้านโน้นหยังก็ บ้านโน้นทัน
ท่าน มันพุทธะ
โอ้อำเภอซื่นสมพี่น้อง
ว่าแต่ว่าไงเรา
ประมาณ200-300หลังคาเรือนได้อยู่เด้เนาะ
ร่าง200นี่ละ
โอ้
ร้อยว่า 200
หมู่บ้านขนาดกลาง
180ไปหา200
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมตัวสีก็ขอลงลาไว้สำนีเด้อพี่น้องนะครับ บ่ได้อัปเดตคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วขอโทษขออภัยพ่อแม่เอ้ยอ้ายเฮาหลายๆสำหรับคลิปนี้ขอลงลาไว้สำนีพี่น้องนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับในช่องโตนพรัตน์เพชรลำเพลินหรือว่าพระเอกโตนี่แหละพี่น้องเนาะนะครับผม เอาขอขอบพระคุณครับ